เอาละค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะวางของหวานไว้ก่อนนะคะวางตั้งนานแล้วเนี่ยเพราะว่าของเก่าของเราเนี่ยต้องใช้2มือนะคะในการที่จะเสิร์ฟหรือว่าจะหยิบมาทานกันเนื่องจากก่วชามันใหญ่มากมันไม่สามารถที่จะแบบถือได้แค่มือเดียวนะคะวันนี้มาเป็นชามอ่างค่ะไปทานกันค่ะก๋วยเตี๋ยวชามอ่างอยู่ที่นครราชสีมาค่ะ ใครที่รักความอลังการใครที่คานเยอะนะคะคงจะเห็นอยู่ลิบลิบแล้วนะคะชาวุเตียวเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะอ๋อคือเป็นชามที่ต้องสั่งทําเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาสองชามไม่ใช่นะต้องสองชับอ่าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ถึงขอดูชามเขาก่อนเอออย่าเพิ่งแบบหิวหิวหน้ามืดไปอย่าสั่งเบิ้ลนะคะ ต้องดูชามเขาก่อนค่ะร oh. hmm? uh ้านก๋วยเตี๋ยวชามอ่างร้านนี้ค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองนครราชสีมาเพิ่งเปิดเหมือนกัน2เดือนค่ะแต่ว่าโดดเด่นนะคะเด้งออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเพราะชามนี่แหละค่ะโตใหญ่กว่าตัวต้องใหญ่ไปแล้วโตเล็กไปน้อยไโพ นะเนี <Es poor S 2> ่ยนะคะเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยนะคะก็แต่ละวันนี่ก็เยอะมากๆเพราะว่าก็ติดใจเวลาเสิร์ฟในชามอ่างเท่ากับอ่างล้างหน้าแบบนี้แล้วเกี๋ยวในชามเนี่ยนะคะคือถ้าดูแล้วเนี่ยเทียบกับ๋ยเตี๋ยวทั่วไปนี่สักประมาณ3ชามได้จุใจทั้งเส้นทั้งเนื้อลูกชิ้นแล้วก็ผักเรียกว่าครบเครื่องเลยนะคะแล้วให้ทายว่าชามละเท่าไหร่ ทำใหญ่แบบนี้50บาทเท่านั้นนะคะโอ้โหคือแบบว่าคุ้มค่ามากๆเลยเรื่องนี้นะคะคุณนิตยาธนาคำดีเจ้าของร้านบอกกับเราว่าตัดสินใจทำก๋วยเตี๋ยวเท่าชาอางแบบนี้เพราะว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นก็อยากจะคือพอคือพอค่าครองชีพสูงขึ้นลูกค้าก็ต้องจ่ายแพงก็กลัวเดี๋ยวลูกค้าหนีหายหมดทานไม่อิ่มนะครับก็เลยคิดว่า ถ้าเพิ่มราคาก็ควรจะเพิ่มปริมาณด้วยแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าพี่เขาจะเพิ่มเยอะขนาดนี้นะคะชามจากชามกลายเป็นชามอ่างนะคะ,ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะแต่ว่าลูกค้าแน่นอนค่ะพอเจอแบบนี้ก็บอกต่อกันไปนะคะพอใครมาเห็นก็บอกต่ออีกนะคะก็เลยเรียกว่ากลายเป็นร้านที่เป็นขวัญใจประชาชนกัเลยนะคะร้านนี้นะถ้าไปก็มี3เมนูให้เลือกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวหมูถั่วก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะคะเจอดให้บริการทุกวันนะคะ10บโมงเช้าถึง4โมงเย็นร้านนี้เขาก็ไม่ธรรมดาน้ชามอ่ๆแบบนี้วันละกว่า300ชาบิ่นเยนะคะแต่ที่แน่ๆแม่ค้านี่ไม่ต้องทําบ่อยนะคะเพราะว่าลูกค้าที่ชามเดียวก็อิ่มไป3วันจุกแล้วนะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ0 9นย์ค่ะ0-195777นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิตยาธนคำดีซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่ยก หม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชามอ่างมาปรุงก๋วยเตี๋ยวให้เราได้ทานด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่สารวงสารสินผู้สื่อข่าวจากนครราชสีมาด้วยนะคะน้ําเดือดแล้วนะคะเร่ก็ต้องไปขอบอกเลยนะว่าช่วงที่เรากินกินอะไรกันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทรมานใจคุณผู้ชมทางบ้านมากร้านอยู่ที่บ้านลายมาบอกบอกว่าเนี่ยเป็นเลนข้ามยมแล้วทูจ้าอยากหม่ำใหญ่เลยตอไปฝากสิคะคือวันๆเราก็รอแต่น้ําเดือดนี่แหละเดือดแล้วก็บังเอิญบังเอิญพอเดินมาน้ําก็เดือดพอดีไม่ตอนนี้ อาจานนี่ก็บอกว่ารับเอ่อรับสมัครคนล้างจานนะจ๊าดาวคุณจะไปสมัครแต่แนะนำว่าคุณแม่น้ำฝนชอบเลี้ยงปลาคราฟอ่านี้เหมาะมากช่าใหญ่มากเลยปลาครฟนไม่ได้ลงจับแล้วมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะนี่จารย์สั่งพิเศษหรือว่าคะสั่งพิเศษอันนี้คือใครเป็นคนต้งคิดว่าต้องใช้ชามขนาดนี้คะพี่นิตยาก็คิดเองนะคะเองเลียนชอบตรงนี้มากเลยค่ะมันเอาไว้เลยทานเส้นหมดแล้วลือน้ำเราก็ยกอย่างนี้ทานค่ะไม่จะไม่มีการหกออกปากหรอ เห็นบอกว่าพี่นิตยานี่ยต้องสั่งทําชามเราไปบอกเวลาเวลาไปไปออเดอร์ชามเนี่ยบอกเขาหรือเปล่าว่าจะเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวคุยก็บอกนะคะบอกเขาว่ายังไงคะว่าจะมาทำเป็นชามก๋วยเตี๋ยวแล้วเราบอกยังไงอีกคะเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดไหนขนาดไหนเท่าไหร่ยังไงก็ แค่บอกทางร้านว่าเขาจะมีแบบชามให้เราดูให้เราดูใช่ค่ะให้เราเลือกแล้วทีนี้เราก็ไปถามเขาแล้วเขาก็ถามว่าเราจะไปทําอะไรเราก็บอกว่าเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวเขาบอกขายชามเท่าไหร่เงี้ยค่ะตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าเออเพราะว่าครั้งแรกที่ไปสั่งคือเราสั่งไปร้อยร้อยกว่าชั่ร้อยกว่าบาั่งแบบเนี้ยยาวเส้นผ่านศูนย์กลางนิดน่าจะประมาณ30เซนใช่ค่ะฟุตนึงอะใช่ค่ะ สั่งร้อยชามร้อยใบายเวลาล้างมีแตกบ้างไหมคะมีค่ะเราก็ต้องมันยัดมันเนาะใช่คเนาะทุกล่เเวลาโต๊ะหนึ่งสั่งหลายๆชามเนี่ยเรา เสิร์ฟคุณยีราชเราต้องเสิร์ฟยีราชใช่แต่ยังไม่เสิร์ฟยีราชคือเรื่องชามโอเคเราเข้าใจเพราะว่าหลายๆที่ก็อยากสร้างจุดเด่นแต่เรื่องราคาไม่เข้าใจเพราะว่าห้าสิบบาททำไมให้เยอะอย่างนี้ทำไมคะคืออย่างหนูเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะไปกินคือแบบว่าไม่สะใจใช่ค่ะบางทีมันนิดเดียวอ่ะกินสองทีก็หมดแล้วแต่พอเราแบบเออมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเองเราก็อยากให้ลูกค้าแบบอิ่มคือแบบ ให้จุกออกไปเลยออ๋คือไม่ได้อิ่มธรรมดาแบบให้อิ่มจุกออกไปเลยจะบอกว่าห่พอกินไปแล้วเขาจะบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งอยู่ได้ถึงเย็นไม่เลยจะได้กำไรกับเขาเพราะวตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างพุ่งเลยเราดูซินเยอะมากะก็คือเราเน้น ขายเยอะนี่เส้นไม่ใช่่เเส้นเยอะนะหมูวยเส้นเยอะแล้วหมูใหญ่ด้วยคือบางที่เขาอาจจะหนุนผักข้างล่างจะอย่างผุ้ชมดูว่านี่นี่ก็เยอะเวยเยอะเลยอย่างนี้ค่ะค่ะเยอะมากอย่างหนึ่งชามเนี่ยถ้าเทียบกับก๋วยเตี๋ยวทั่วไปที่เขาขายกันมันเท่ากับก๋วยเตี๋ยวกี่ชามคะประมาณสองชามสองชามก็คือคือไม่ต้องไม่ต้องสั่งซ้ําเลยใช่ปกติเวลาคนมาทานสั่งสั่งยังไงฮะ เขาก็จะสั่งตอนแรกก็มีพิเศษก็บอกว่าพี่อย่าสั่งพิเศษเลยพี่ลองทานดูก่อนเขาเห็นชามหรือยังตอนที่สั่งพิเศษยังไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นพิเศษพอเห็นชามลูกค้าคงงเอะแบ่งกันกินสองก็ฉันจะสั่งพิเศษขอเปลี่ยนเป็นเล็ดพิเศษไม่ให้อันนี้เขาว่ากั ว่านะคะมีตำนานเล่าขานมาว่าเติมน้ำได้เลยอ๋อตำนานเลยล่ะไม่ไม่ไม่เขียนใไ้บอกว่าให้ลองชิมไม่ใช่ประเด็นนะคะเวลาใส่น้ำในนี้คือชามใหญ่มันก็ต้องใส่น้ำเต็มเต็มด้วยนะคะนี่ก็เลยกลายเป็นว่าตักน้ำทีนึงก็เป็นทัพีแบบนี้เลยตายแล้วคุณพระเราเวลาเสิร์ฟก็ต้องเสิร์ฟทีละชามตอนนี้แขกชั้นเก่งตายกเลยบรรยายค่ะคุณพระคุณเจ้าน้ำฝนเนี่ยอาสุขนี้เลยอ่ะจริงค่ เมนูที่เราเห็นเนี่ยค่ะขาหมูด้วยนะเห็นบอกมีอยู่สามอย่างที่จะไปสั่งมีอะไรบ้างคะเวลาที่จะไปสั่งร้านนี้มีก็๋เดี๋ยวหมูกรอบหมูไปอบวก็คืออันนี้ใช่ค่ะไป๋เดี๋ยวหมูตุ๋นหมูตุ๋นแล้วก็เดี๋ยวหมูหมักหมูเยัะมากหมูหมักกับหมูตุ๋นก็คือที่ขาหมูไม่ใช่ขอย่างนี้เลยค่ะร้านไหนขายดีที่สุดคะส่วนมากก็เป็นไป๋เดี่ยวรวมรวมก็คือหมูตุ๋นหมูหมักทุกอย่างแล้วก็หมูกรอบ สั่งรวมได้ทั้งหมดนี้ชามละ50อยากรู้อีกเวลาเป็นชามอย่างนี้แล้วถ้าสั่งใส่ถุงนะคะใส่ถุงก็ได้ปริมาณเท่านี้แล้วถุงมันต้องถุงใหญ่ด้วยป่ะคะอ่าสิเท่าไหร่นะใหญ่คูณส2ก็ต้องเป็นไซส์ใหญ่ใช่ ใช่แล้วฉันนึกภาพคนที่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ใส่ถั่วกระเพาชอบมากเลยกินไในร้านมือเย็นมือเย็นทำเดียวเราไปหยาดรสชาติเป็นอย่างไรปริมาณเรารู้แล้วว่าสักใจน้ำฝนรสชาติหมูนุ่มมากค่ะแล้วก็น้ำเข็มข้นมากๆน้ำหอมอ่ะใช่ชิมแล้วอร่อยเดี๋ยวจะชิมเส้นค่ะ ตะเกียบทำไหมไม่ออกโถลูกก็ช้อนช้อนก็ไม่วางตะเกียบก็จะเอาตายแล้วแต่เคยมีคนกินทานมากที่สุดเนี่ยกี่ชามคะสองชามสองชามสองชามก็จุกแล้วเนาะผู้ชายผู้หญิงผู้ชายค่ะแต่ว่าชามที่สองก็ครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวพราะว่าชามใหญ่บางเรามีไหมคะละบางร้านเขาจะมีสถิติว่ากินกี่ชามกินฟรีมีไหมไม่มีแค่ชามเดียวก็เพราะว่าทราบว่าเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดมาประมาณสองเดือนเสียงตอบรับจากลูกค้า างงไบ้ก็มันก็จะมีเสียงตอบรับดีมากค่ะเพราะว่าลูกค้าต้ายใช่หอนเรียนกันมาเรื่อยๆยังไม่เคยมีผู้หญิงกินที่เราเห็นใช่ไหมคะหมดจะมีผู้หญิงคนนี้ค่ะวันนี้แรกวันแรกคนแรกแล้วสมมติว่าถ้าสมมุติว่าเออเราเราหนึ่งชามเนี่ยทานกันหลายคนมีชามแบ่งมีอะไรให้ค่ะส่วนมากจะเป็นชามแบ่งของเด็ก อ๋อเด็กคุแต่เมื่อกี้ที่เห็นในภาพเด็กๆทานได้ไหมคะเด็กๆนี่ทานกันหมดในชเชามนึงก็ส่วนมากลูกชิ้นเนื้ออะไรจะหมดจะเหลือแค่เส้นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาได้ไหมคะเกาได้ค่ะเกาเหลาก็ต้องเพิ่มราคาหนึงไม่เพิ่มค่ะไม่เพิ่มเกาเหลาก็50ค่ะบขาอู้ตายแล้วค่ะ อโคราชนะเขาก็เรียกว่าประชันกันวันก่อนมีก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์มาังกะละมังวันนี้ชำอ่างเดี๋ยวเราจะลองดูต่อไปไม่คืออยากทำแทได้หรือเปล่าไปช่วยอุ่นุนกันเยอะๆเพราะว่าเขาจะได้ขายเป็นนานๆเนาะพะมีคนปริมาณเยอะเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะซื้อวัตถุดิบมาทําได้เราก็ได้กินเขาถูกคนโคราชได้กินแบบอลังการนะสั่งใจแล้วก็เป็นโคราชต้องไปกินมีคนเคยขโมยชามกลับบ้านไหมเคยมีขอซื้อขอซื้อขอซื้อไปทางหลังร้านหน้าไป ยงปรับไม่เขากินเขากินเส้นเหมดแล้ราเขาเหลือน้ำเนี่ยเขาขอซื้อทั้งชามพี่ปองคะเราจะสาธิตวิธีการกินน้ําให้หมดนะคะจากตรงนี่เขาหลังไป้ตัวใสคุณผู้ชมไว้นะคะถ้าไปแล้วหาไม่ถูกนะคะก็โทรไปได้ที่091นะคะ019 5777ร้านเปิดทุกวันนะคะ10โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะมีในอนาคตคิดไว้ว่าจะทำอะไรให้มันอลังการกว่านี้คิดบ้างไหมก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่ค่ะว่าอยากทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเชอ แต่ไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วไม่เอาอ่างอาบน้ำมาทาโอ้ยไม่ไหวมั้งไม่เอาสงสารสงสารก็ตกกับปัจจุบันใครเสิร์ฟคะคุณแม่เสิร์ฟก็มีเด็กที่ร้านค่ะช่วยทุกวันนี้กล้ามขึ้นแล้วนะซิกแพคแต่เด็กร่างกแข็งแรงคนเสิร์ฟกับคนล้างนี่คนเดียวกันไหมคะไม่ค่ะเราปัวแยกเขาบ่นมั้ยคะก็มีมีบ้างค่ะคือจะปวดแค่ว่ามันมันแตกมันร้ามมันหนักมันยกยากอ่ะนะแต่มันใส่ใช่คนคนกินชอบโอเคคืออันนี้คือต้องหลาย ทั้งปวงกาไรคืออยู่ที่คนกินนั่นแหละขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณคนนะคะมาจากโคราชคนเดียวยกเป็นะลูกน้องอันนี้ของน้ครราชสีมาเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไปดูของดีของจังหวัดพิจิตที่นั่นเขาก็เป็นแหล่งปลูกส้มโอแหล่งดังเหมือนกันแต่ว่าส้มโอบางทีทานไม่ทานเนื้อมันเน่าเสียเขาก็เอามาแปลรูปเพิ่มมูลค่าให้กับส้มโอนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันแจวพาด้วยค่ะ